สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุภาพสุภาพพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าสิพา น้องแทนลงไป นะพี่น้องเอ้ยพา พาภาษาลงไป สุดา เป็นตาอย่างนี้เนาะเมื่อกี้นั้นพ่อน้องแทนกับแม่น้องแทนนะคะมาหาเฮ็ดอยู่เซยเลยพี่น้องเพราะว่าตอนตะกี้นั้นมันบ่ได้หลายปานนี้อันนี้เดือนหนึ่งสองสามคนสี่คนก็มี ให้สิกล้าเขาบาดนี้นะตะกี้นะกล้าเขาอยู่กับพ่อแท้เขาไปหาแย่ไข่มดแดงเขาไปหาแย่ยังอยู่ แต่ว่าบาดตอนนี้นะบ่กล้าเข้าไปแล้วพี่น้องเพราะยังเพราะว่าคนตายหลายเนาะ ได้ยินว่า อ่า ถ้าแม่เพิ่นเสียค่าประกันภัยอันอันไหนอีกอยู่เห็นว่าได้ยินแว่วๆอยู่ สิพาลูกชายไปตัดผมซะก่อนพี่น้องไปเสริมหล่อซะก่อนว่าสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง สิให้หรือบ่ให้เนาะ แม่น้องแทนนี่ว่าให้แน่นอนพี่น้องเอ้ย
จอน
ฮะ ซื้อปืนก่อนตัดผมก่อน
นั้น
เออนี่นะนี่โอ้ย โอ้มักตาลโอ้ยอยากกินมักตาลเด้ มีแต่บุญกับบุญพี่น้องเอ้ยเดือนหกออกมาก็ได้ เดี๋ยววันที่เก้าไปบุญบ้านเฮา โอ้ โอ้ วันที่เก้าไปบุญบ้านเฮา เสีย เสีย
อ่าเบรกเบิดบ่คือดังนะ
เดี๋ยวแพ็คลงไปก่อน
คือสิ ไม่ป่าป่า
เป็นสองแสนก็ไปเปลี่ยนเอา
เป็นอะไรลูก
เป็นใบแสนมาหาสิบพัน เงินบาทละสามร้อย
เรื่องพูดท่านผู้สาว
ทุญาปะลุงนะไหม
เดี๋ยวนี้เจ้าจะได้น้ำข่อยสามแสนหนึ่งเป็นหนึ่ง
เบิ่งคือ อันเท่า ได้บ่แม่นครับว่า
ว่าจังแล้วเงินสามร้อยนะก็จังสิได้แล้ว
ทุญานะไหมเห็นได้นะเพิ่น
รวมเบิดสามแสนหนึ่งเนาะ
ว่าว่ากับบักคูณ
เพิ่นตัดยังบ่ได้ให้
อันตรายขนาดบักหมานี่
ไปนั่นเถอะเห็นเพิ่นผู้โยเกียน
เบิ่งคักหลาย
โอ้ยเห็นตัวที่
เออ จะได้เอ้าคูณคำบ่ทอดไปอีกแล้ววะ
แล้วก็ที่ตัวละครับ เจ้าว่าเจ้าเขาโลด มันจะบ่ยัง
ไปนั่งอยู่
เบิ่งคักแล้วเด้อเด้เพิ่นตัดเพิ่นยังบ่
เนาะเกียน
ทางว่ามันดกมันบ่ดกว่า
ได้ให้
บ่ทันได้บ่ อยู่คนก็แล้วเพื่อจะตายเลย
นั่น
อืม
เพื่อเห็นงาน
นี่
อืม
มื้อไหนเห็นอยู่กับเมืองจำพรโห
วะ
เออ
เออ
ผู้เดียวที่ลี่ที่ลี่โอ้บักคุณแล้วนี่เห็นแต่หลัง
เห็นมัน ลิบหันลิบหนีเนี่ยมันกันไปยังไปยังหลัดผู้ชาวพอเขาไม่ได้ว่า มันไปหลัดผู้สาวว่าอย่างพูดนี่แหละเออ
คุณเหรอ คุณคำนี้
มันไปกรุงเทพแล้วบ่ได้เลาะเด้มามันต้องเลาะ
มัน
นี่มา
มีมี อีหยังแค่นั่นนี่นะเฮานั่น
ตามมาเรียนเนาะ บ่ให้ลูกบ่ให้บ่ให้บ่ให้ปะเฒ่าเสียของทำงาน
เออ โอ
อืมเออ้บ่ได้เจ็บลูก
บ่ต้องหายไปหายบ่หายเด้อ เศร้าเศร้าเศร้า โอ้เดี๋ยวปืนมาให้เดี๋ยวสียังเนาะ เอามาให้กันเด้อ ไปเลือกปืนมาให้
ปืนแนวหลาเด้อ เด้อปะเฒ่าสิตัดมาทำงามเด้อ
เบิ่งเอาพี่น้องความแสบความมึนของน้องแทน อยากได้ปืนจะได้เศร้า
ตัวเสียบอกอยากพันปืนตัวน่ะ บอกใหญ่บ่ บ่
สีแดงสีแดง
อืม อืมเออปืนแดงมาลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไงเอามาให้เด้อ
อืม
เดียวเดียว
เอาเศร้าเศร้าเศร้า บ่เอาบ่
เอา เดี๋ยวเอา
มามันบ่ได้เอาเด้อเฮ้ยเอาตัวไหนจ้ะ
อืม จะได้ปืน เอ็ม สิบหกมา
สีแดง
โอ้
โอ้ย
จักปีเลย
ค่ะ สองปีป่ายเลยเนี่ย
อุ้ยคือยังน้อยๆเนาะ
มาเอาเด้อมาเลือกเอาเด้อตัดผมแล้วนะมาเลือก
หักจักควม
สองปีป่ายแล้ว
เอาเด้อ
เออเนาะหักจักควม อืม อ่าคือในบัดนี้เนาะ ตอนนี้เงาโห อ่า อืมหายเด้อบัดนี้เด้อ ทำมาบัดมาตัดเดียวเลยเด้อ
เฮานั้นยอมนะดิอันแรกแค่ตัดผมนะตัดที่ใช่กะ ส่วนมากเขาบ่ได้ค่อยอยากตัดให้เด็กมันเด็กน้อยมันได้
เอาอีกหน่อยนึงหน่อยนึงล่ะเอาหน่อยนึงลูกว่าจะได้หน่อยนึง มันก็เศร้าดอกเด้อ อ้าวแล้วแล้วเอามาหามเรียบมาแล้ว งามแล้วอ้าว
นี่แน่พี่น้องตัดแล้วเรียบร้อยแล้ว ป้าดแถวส่งหั่นนะ
ก็ต้องปรับปรุงไว้หน่อยเด้อ แล้วตอนเท่าแล้วยังออกเสียงก็บ่ได้
ตัดแล้วแล้วนะ
ครับที่ก็อยู่เพียเพียจะโทษมา เลยครับ
ได้ วางอันนี้ของไอ้วอนบ้าน โอ้ได้อยู่จะไปประจบกินของเราเด้อ
เอาขนมนะลูก เอาขนมนะไว้ไว้
ผู้ชายบ่อยากได้อยากใจนะ
เอาลูกอมนะ เอาปีโป้บ่หรือเอาตัวนี้เอาตัวนี้บ่ อ๋อเอาตัวนี้มาแม่เอาใหายมา จักอันพันกีบนะแม่เฒ่า
มันแน่น่ะเนาะ เอ้ยได้ได้ปืนน่ะมาเตียกจะบักอ้าย เออ
สิได้เอาไว้คืนแล้วบ่ขายให้แหละคะแนน
เอามาแต่เสียไว้นี่
เอา โอ้ยได้พันยิ้มมาเด้อโอ้ยอยากเตะก้านคอคนเด้
โอ้ยบ่ฮอดเอามาซะก่อน โอ้ตายตายตาย จักบาทสี่บาทนี่นะ
สีใส่ผู้สาวบ่นั่นนะ
มาตึงนี่นี่เจ้าบาทเลยก็ไปเอามา
เฮ้ยมันได้พี่น้องเอ้ยขี้งัว เต็มเดินจะเสร็จนะได้งัวกะไล่ออกกะกลับเข้ามาคือเก่าเพราะว่าทางนี้มันบ่มีหัวเนาะคลิปนี้ต่อน้องแทนไปตัดผมเนาะ แม่น้องแทนคิดว่าพ่อน้องแทนสิได้เฮ็ดงานแต่เมื่อวานบัดสุดท้ายแหละบ่ได้เฮ็ดจักสิเป็นมื้อใด ขึ้นไปเอาลูกหล่ะ ขึ้นไปเอา แม่น้องแทนก็เพ่นแขวกับไข่ กินหยังก็ยาก กินหยังก็บ่แซ่บ เพ่นแขวไข่ เอาขึ้นไปเอานะแม่ลูก จะขึ้นไปเอารถเทิงเฮือน ขึ้นไปเอา เทิงเฮือนผู้เด้อ โดย ตัดทรงผมหล่อ เห็นบ่ เอาลงมา ได้บอนพ่อน้องแทนสิเฮ็ดงาน ใกล้ๆเฮือนนี่แหละนี่ ในเดินนี่แหละ หินทรายเขาก็เอามาเรียบร้อยแล้ว ฮะ เฮ้ยมันก็เบิดแล้วเฮ้ยบักลากินเบิดแหละ มักมี่คืนนี่เด้ว่าซะ อันไปอันเอาล่ะป้านะป้าอะไรป้าอันเห็นมักมี่ก็เลยอยากกินมักมี่นะ อันนั้นประเดี๋ยวเพิ่นมาถามหามักมี่หามดีมี่คืนนี่เด้ว่าซะตัวเองกินเบิดแหละ มักมักมี่แห้ง บ่ว่าอยู่ในบ้านนะบ่มีต้นมัน อัน บ่มีต้นมันเอาลงมาได้ไหมลูกล่ะ ล่ะเอ้ย ลงมา แมวน้อยใส่ลูก แมวน้อยใส่ เออหลดน้อยเอาหันถือเอาลงมา ผูนหุบลงมาแล้ว เอาลงมาลูกล่ะ เออมาหน่อยบางหันนั่นแหละ แขวสิป่งหรือว่าแขวเศร้าสิป่งหรือว่าอะไรเนาะเจ็บเจ็บเมื่อคืนเนี่ยก็นอนเที่ยวรับเที่ยวตื่นเที่ยวรับเที่ยวตื่น นั่นเหตุการณ์นอกนะ เอาลงมานะแม่บอกหลานนะถ้าพี่ผาปากกาได้กะกราบขอโทษขออภัยหลายนะพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนนะพี่น้อง